พี่น้อง ประมาณถ่ายเบิ่งแบบพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำโอ้ยยามก็มาเล่นพี่น้องมื้อนี้มันอั่นเด็กน้อยบ่คันออกมาจ้ะพี่น้อง โอ้ย เล่นน้ำ เด็กน้อยมาเล่นน้ำพี่น้องคุณพ่อก็พาไปเล่นอยู่หม้องอัน อันสไลเดอร์พุ่นพี่น้อง เขาบ่ไปนำเขาก็ปวดขา ถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้มื้อนี้เด็กน้อยบ่หลายคนบ่หลายปานใด มื้อวานเต็มอยู่พี่น้อง ชมบรรยากาศ รูปปั้นเด็กน้อยนั่งขมอกแค่แม่อยู่พี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้อง คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้มาพ้อกับ Kelly Farm อีกแล้วเมียฝรั่ง U.S.A เนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ได้ลงอันคลิปอาทิตย์ละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะคลิปสั้นๆพอได้ทักทายคุยกับพี่กับน้องจ้า เมืองซอลเลกฮ้อนๆมื้อนี้ ก็เลยออกมาเล่นอยู่สวนได้ยินเสียงน้ำเสียงหยังก็รู้สึกว่าเย็นขึ้นอยู่ อันสวัสดีเด้อจ้าน้องอันเอาน้องโพสอยู่อันทางอันเพนซิลเวเนียเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่อัน อันเขามาเบิ่งพี่จะให้กำลังใจพี่เนาะ เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะทางอันเพนซิลเวเนียเนาะน้องเพิ่นก็โทรมาเล่นนำตาฮักตาฮัก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้พี่มานั่งเล่นอยู่อันสวนพาเด็กน้อยอันมาเล่นน้ำพุอยู่สวน ก็เลยอั่นลักมาเฮ็ดอันวิดีโอสิมาเว้าหนังสือฟังพี่น้องตั้งแต่สมัยขับรถแหมจ้า ขับรถอันไปกับพ่อใหญ่ทุกเมืองทุกเมืองเนาะจ้ะเนาะมื้อหนึ่งสิเว้าสู่ฟัง อันฝรั่งฝรั่งผีหลอกเอิ้นผีหลอกฝรั่งพี่น้องไปก็เว้ากลับกันผีหลอกฝรั่งหลอกอันข่อยกับพ่อใหญ่พี่น้องเป็นจั่งใดบัดนี้ข่อยสิเว้าสู่ฟังเกิดมาในชีวิตโอ้ยพี่น้องเอ้ย อันผีหลอกฝรั่งหลอกพะนะพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิเว้าสู่ฟัง ขับรถไปกับอันพ่อใหญ่เนาะเมือง เมืองทางอัน <coughs> วิจิเนียพุ่นล่ะพี่น้อง ขับไปมื้อนั้นมันผัดเปิดเวลาขับเนาะจ้ะเนาะ เมื่อเวลาขับเขาให้ขับแค่สิบเอ็ดชั่วโมง อัน แล้วก็ on duty เนาะรวมกันมันก็สิเป็นสิบสี่ชั่วโมงเนาะพี่น้องผู้ใดอันขับรถก็คงสิรู้เนาะจ้ะเนาะเขาสิขับแค่สิบเอ็ดชั่วโมงเท่านั้นเกินนั้นบ่ได้ก็คืออ่าถูกปรับถูกจับเนาะจ้ะเนาะ มื้อนั้นพ่อใหญ่ขับไปอ่า เทิงภูเขาเนาะจ้ะเนาะ หมู่บ้านอยู่เทิงภูเขาบัดนี้เวลาขับมันก็เลยเบิดพี่น้องประมาณจักสามสี่ทุ่มนี่ล่ะมันก็มืดแม่นบ่ล่ะพี่น้องมืดมืดจ้ามันก็สิอั่นเหลียวบ่เห็นข้างทางแม่นบ่พี่น้องมันก็สิเห็นตั้งแต่ไฟส่องซื่อตรงหน้าเนาะจ้ะเนาะไฟส่องข้างหน้าเหลียวเห็นอยู่แต่ว่าข้างทางอ่า อันมันบ่เห็นแม่นบ่พี่น้องมันสิเป็นคือจั่งเป็นหม้องพักหม้องหยังมันสิเห็นเห็นรถเห็นหยังพักอยู่เนาะพี่น้องก็เลยไปจอดพักนำเขาเวลาขับมันเบิดก็จำเป็นต้องได้จอดเนาะพี่น้องเนาะไปจอดนอนอยู่หั้นพี่น้องมืดมืดบ่ได้เห็นหยังล่ะทางข้างพี่น้องเมื่อยหลายกับพ่อใหญ่ พากันนอนเพิ่นนั่นบัดทีนี้เดึกๆพี่น้อง เดึกๆเพราะว่ามันเสียงผู้ใดมาเคาะปึ้ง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 แหมพี่น้องคล้ายๆกับ คือคล้ายกับคนมาเคาะประตูนี่ล่ะพี่น้องบัดนี้ข่อยลุกขึ้นข่อยกับพ่อใหญ่พากันลุกขึ้นมาเบิ่ง เหลียวเบิ่งหน้ากันพี่น้องเคาะปึ้งปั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 งเหลียวเบิ่งหน้ากัน บ่มีหยังจักอย่างพี่น้อง บ่เห็นหยังเลยบ่มีหยังบ่เห็นหยัง สองเที่ยสามเที่ยพี่น้องเอ้ยมาเคาะจั่งซั้นข่อยเที่ยวลุกขึ้นกับกันพ่อใหญ่พี่น้องเที่ยวลุกขึ้นมาเบิ่งกะบ่มีหยังพี่น้อง คันว่าคืนนั้นข่อยบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ยข่อยบ่ได้นอนข่อยนั่งข่อยก็บ่แม่นนั่งดอก ข่อยนอนเบิ่งอันอัน โทรศัพท์ข่อยเบิดคืนพี่น้องจนว่าสอดแจ้งซื่อๆพี่น้องเจ้าว่ามันเป็นจั่งใด เป็นตาอยากหัวพี่น้อง แจ้งมาแล้วข่อยกับพ่อใหญ่ลุกขึ้นมาเบิ่ง พอลุกขึ้นมาพี่น้องเอ้ยอ้อมข้างอ้อมแอวข่อยอยู่นี่ เป็นป่าช้าไหมพี่น้องป่าช้าฝรั่งเขาเผาศพอันฝรั่งแม่นบ่พี่น้องโอ้ย ข้างข้างนี่หันว่าเต็มเบิดจ้ะ ที่แท้มันเป็นนอนข้างป่าช้าพี่น้องเป็นตาอยากหัวบ่นี่ล่ะชีวิตชีวิตข่อยกับพ่อใหญ่พี่น้องเที่ยวหลังจากนั้นมาข่อยสินอนข่อยสิจอดนอนใส่โอ้ยข่อยเบิ่งซะก่อนพี่น้องมื้อนั้นมันก็บังเอิญอีหลีจ้ะบังเอิญเพราะว่าหยังเพราะว่าเวลาขับมันเบิดอีหลีมันมันจำเป็นต้องสิได้จอดพี่น้อง ก็เห็นรถจอดอยู่คันสองคันก็นึกว่ามันสิบ่อันนั้นเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าไฟไฟมันสิสาดไปแต่ข้างหน้าแม่นบ่ มันสิบ่เหลียวเห็นทางข้างเนาะว่าป่าช้า พี่น้องเอ้ยหม้องฝังศพฝรั่งพี่น้องเต็มอยู่ยามมื้อเช้าจะว่าดอกไม้ดอกไหลเต็มอยู่หม้องฝังศพพี่น้องข่อยกับพ่อใหญ่แพทย์เบิ่งหน้ากัน <laughs> โอ้ยมื้อคืนนี่ ผีหลอกเฮาคักๆว่าซั่นดอกพี่น้องแม่นอีหลีเด้แต่ว่าก็ก็แล้วแต่ไผสิเชื่อบ่เชื่อเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันเป็นจั่งซี้กับข่อยอีหลีมันเคาะปึ้งๆอีหลีพี่น้องเคาะแล้วลุกขึ้นสามเที่ยสี่เที่ยบ่มีหยังตื่นมื้อเช้าขึ้นมาตั้งแต่แม่นอยู่ป่าช้าหม้อง หลุมฝังศพฝรั่งพี่น้องนั่นล่ะจ้ะจากนั้นมาข่อยสินอนไสข่อยบอกเลยกับพ่อใหญ่ข่อยบ่นอน แม่นสิถูกจับข่อยก็ยอมถูกจับยอมยอมถูกปรับพี่น้องถูกฝรั่งผีฝรั่งหลอกคักหลอกแน่พี่น้องต้องใช้วิจารณญาณนะคะผู้ใดจะเชื่อก็เชื่อผู้ใดบ่เชื่อก็ก็ก็แล้วไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือข่อยเว้าสู่ฟังว่าเรื่องที่มันเกิดกับข่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้ะ มาอยู่อันเมืองอันอันอเมริกาเกือบสิสิบปีแล้วพี่น้องข่อยเพิ่งเจออ่าผีฝรั่งหลอกเที่ยนี่ล่ะพี่น้องข่อยก็ว่ามันหลอกข่อยคักข่อยแน่แล้วก็ผู้ใหญ่โสกันเบิ่งหน้ากันเนาะยามมื้อเช้าเปิดอาดลาดข่อยก็ผู้ใหญ่เปล่าหนีจังไว้พี่น้องข่อยละคิดเจ็บหัวโอเคจ้าพี่น้องข่อยก็มาเว้าสู่ฟังซื่อดอกจ้าว่าโดนผีหลอกฝรั่งหลอกเนาะจ้ะเนาะไผเชื่อก็เชื่อไผบ่เชื่อก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ข่อยละบ่อยากยิ้มบ่อยากหัวปานใดดอกพี่น้องข่อยซีเรียสเบิ่งหน้าข่อยไข่อึ้งลืงอยู่ข่อยมีแต่กินกับนอนพี่น้องข่อยอั่นอยากลงอาทิตย์ละเทื่อเนี่ยซั่นดอกพี่น้องพอได้คุยกับหมู่กับพวกเนาะจ้ะเนาะผู้เพิ่น เอฟ ซี ผู้เพิ่นนั่นติดตามขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆซีเรียสพี่น้องข่อยคิดนำลูกนำเต้าคิดนำลูกนำหลานอยู่ทางเมืองไทยพี่น้องโอ้ยเว้ามาแล้วสิจบคลิปได้บัดนี้พี่น้องก็ส่ำนี้ล่ะจ้าพอได้หายคิดถึงกันเนาะจ้ะเนาะโอเคพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า